อากาศร้อนๆจั่งซี้เราก็ต้องมาเที่ยวที่ใดพี่น้อง ที่ไหนที่ไหนที่ไหน โอ้ ทะเล ทะเลพี่น้อง <laughs> ร้อนกว่าเก่า คลิปเก่าเด้อจ้ะนี่ฮอแต่ได้เอามาลงพี่น้องเอามาฝากมาต้อนวิวงามๆพี่น้องวิวหลักร้อย เออ คะแนนนี่ให้หลักล้านไปเลยพี่น้อง <laughs> แต่กินพี่น้องเปลือกหอยเปลือกปูโคตรเหม็นเลย <laughs> เหม็นเหม็น เมื่อเฮาไปสูดอากาศเนาะพี่น้องพาลูกพาเต้าไปสูดอากาศเต็มปอดแล้วอากาศของกินเอ่อเปลือกหอยเปลือกปูนะพี่น้องล้นปอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้เฮาเจริญอาหารมากขึ้น <laughs> ก็ได้พาลูกมากินข้าวต่อพี่น้องสั่งไว้ร้านก็อยู่ติดกันกับหม่องไอ้ริมทะเลนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เออ นี่ก็คือ เออ ปูดองพี่น้อง โอ้ ปูไข่ดองอีหลาสั่งมากินโตเดียวพี่น้องผู้เดียวซ้ำ แม่ได้ซิมน้ำกาเดียว <laughs> บ่กล้าสั่งมาหลาย มันแพงพี่น้องรุ่นคือหยังนี่ เออ มันแบบอากาศร้อนๆนะพี่น้องมากิน เออ มากินแบบของแบบส้มๆเปรี้ยวๆ มันเฮ็ดให้เฮาเป็นจั่งใดพี่น้องเป็นจั่งใดบ่แซ่บ <laughs> อุ้ยเสียดายเงินเด้พุ่นน่ะเพิ่นทำตี ยกนิ้วโป้งอันนี้คือน้องบัวคิดตัวเด้อจ้ะคิดตัว โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่นพากนะตัวคักตัวแน่น้ำจิ้มจืดจ้อยลอยอยู่พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง คะแนนเต็มสิบหักสิบคะแนนพี่น้อง สวัสดีจ้า